ใส่ซองเลยนะ
สักสามโต๊ะอะ
แล้วไปถึงบอกก่อนนะ
ใครน่ะ นั่นไง
เดี๋ยวใส่
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บีเท่าไหร่นะ
B2
D2
ไปได้ไปได้ กดเปิดไม่กดปิด
แฟนคลับคนได้หมดอะ
ขนของ
ลงค่ะ
จมมาดิจมเข้า
พี่จุ๋ม ตีมาด้วยกัน
นี่เราเป็นห่วงเขานะเนี่ย
ชั้นไหนชั้นไหน
หรือว่าห่วงตัวเอง
B2 B2 อ่ะ
อะไรลูก
โทษทีครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรยังไง
ครับ
24 คนเลย
โอ้ยนับ
เบาๆเลยอ่ะ
นับเหรอ
ใครหนักวะ
ไม่น่า24 คนเขาน่าจะนับที่สองคน น่าจะนับพี่ก็สองคนแล้ว
น้ำหนักควบ
พี่เต๋าหน้า
แต่หนัก80
โอ้โหเดียว
ไม่ถึง
60
ไม่ถึง
ไม่บอก40ยังต่ำไม่เกินไม่
เต๋าหนัก
พี่เต๋าหนักสุดสามคนควบปะเนี่ย
มันไม่ยอมเปิดให้ตลอด
ไม่ได้กดอายุ
พี่ตีหนัก
ตีหนักสุด